สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับกลับมาที่รายการเสือโชว์รวยนะครับกับผมเสือเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพามาเล่นเกม Medusa นะครับจากทางด้านของค่าย PGSlot ครับ มาถึงก็ได้ 2.50 เลยนะครับแล้วก็โอ้โหชนไปดอกหนึ่งจุกอกละสิมึงนะฮะ <laughs> ได้เพชรมาเม็ดนึงเอ้า อะไรเนี่ย เอ้า เป่าหายไปเลยอ่ะ โอ้โหอุตส่าห์ได้มาปะโถ นะอ่ะเก็บใหม่ครับผม เราต้องเก็บเพชรให้ครบ3เม็ดนะครับเก็บเพชรครบ3เม็ดเราถึงจะได้ free spin นะครับ แล้วก็คุณจะเห็นไอ้แท่งสีฟ้าๆนะครับที่ไล่อ่ะแท่งสีฟ้าที่ค่อยลงเวลาที่เรากดแต่ละรอบนะฮะ มันก็คือเหมือน energy นะครับหรือว่าพลัง ในรอบๆนั้นนะครับถ้าหากสมมุติว่าเราใช้มันหมดโดยที่เรายังเก็บเพชรไม่ครบ3เม็ดเนี่ยมันก็จะเคลียร์เพชรเราหมดไปเลยนะครับแล้วก็มาเก็บใหม่อีกรอบนึงนะครับ เล่นเกมเดินไปกับมันนะครับมันขึ้นมาอีกละ กูได้ดาบโพ่งเข้าไปเป็นไงเจ็บละสิมึง ได้มาเม็ดนึงแล้วคุณผู้ชม ได้มาเม็ดนึงแล้วแล้วมึงก็เป่ากูไปอีกแล้วโอ้ยอีงูผี มึงนี่แม่ง ไม่เป็นไรนะฮะผมเก็บใหม่ก็ได้นะฮะ วันนี้ผมมีทุนอยู่นะครับประมาณ 2,000 เลยแหละนะ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 1,696 บาทนะครับเก็บใหม่นะครับ ถ้าหากเราเก็บไม่ครบ3เพชรเราก็เก็บใหม่เหมือนเดิมนะครับหมุนไปเรื่อยนะครับ อะไรยังไงตะไบกันไกลอ้าว จุกไปรอบนึงได้1เพชรนะฮะได้มา1เพชรนะ นะครับ โอเคหมุนต่อไปนะ อะไรครับเนี่ย โอ้ ให้เลือกไหเหรอ ไหไปไหนดีวะ ใบไหนดีวะใบนี้แล้วกัน นะโอ้ได้ พลังเพิ่มนะฮะ ได้พลังเพิ่มมานิดหน่อยนะครับโอเค นะครับหมุนต่อนะครับมันยื้อเอาไว้นะครับยื้อเพชรเม็ดนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ได้มาเพิ่มอีกนะครับประมาณ3หลอดนะครับ แล้วก็ได้มาอีกประมาณ64บาทนะครับ อะไรอีกอ้าวได้ไหอีกแล้ว ได้ไหอีกแล้ว ไหดีไหไหนดีไหนี้ดีกว่าไป ดีอะไรวะ คือยังไง อะไรยังไง ยังไงล่ะ ยังไงล่ะจุกไปอีกรอบนึงนะสิมึงยังไงล่ะจะโผล่มาเป่าเพชรกูเหรอ ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> ไม่ได้แดกหรอกครับ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง ยังไงล่ะยังไงล่ะได้ครบ3เม็ดแล้ว ได้ครบ3เม็ดเรียบร้อยนะครับ ให้ฟรี10รอบนะครับหมุนฟรี10รอบมา ดูซิว่าผมจะได้เท่าไหร่นะฮะ รอสักครู่นะครับผม ให้เขาโหลดก่อนโอเคมาถึงแล้วนะครับ มึงไปโกรธใครมาเนี่ยมาถึงฟันอย่างเดียวเลย โอเค1 บาท ไป เหลือ7รอบนะฮะ โพะ <laughs> อะไรยังไง ยังไงโพะเข้าไปอีกยังไง ได้วายนะครับ โพะเข้าไปโอ้โหแม่งตีกันดูเดือดมากนะครับเกมนี้บอกเลยว่าตีกันดูเดือดมากนะฮะ สนุกตาดีนะฮะ <laughs> สนุกตาดีนะครับ รื่นเริงบันเทิงใจผมจริงๆเลย นะ อ้าวอะไรครับ บิ๊กวิน วิ่งไปเรื่อยเลยครับ super mega win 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 โอ้โห สนุกเหมือนกันนะเนี่ย นะฮะ ได้อยู่นะผมว่านะฮะ ได้นะ สนุกไปกับการเล่นสล็อตแล้วก็ดูตัวเกมไปด้วยนะครับเขาก็วางระบบเกมแบบเหมือนเรา ต่อสู้ไปกับตัวอีงูผีเนี่ยนะฮะเอ้า ได้อีกนะครับ อือฮึ ได้เพิ่มอีก5รอบนะครับในการหมุน เมื่อกี้ผมฆ่าไอ้งูผีตายไปแล้วนะครับถ้าสังเกตเห็นนะครับมันเลือดลดไปแล้วนะฮะ แล้วก็ได้หมุนฟรีอีก7นะครับ 76.50 สตางค์นะฮะ มันหมุนด้วยหมุนโลโหแม่ง อย่างมันนะผมบอกเลย285นะครับเราไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับไปอย่างรวดเร็วเลยนะ7นะฮะ1 2 3 4 5 6 7200นะครับกับอีก50ตังค์ เสียงนี้เสียวหูมากเลยผมบอกเลยว่าผมเสียวหูมาก ไป หมุนไปหมุนไป3โป๊ะโป๊ะโป๊ะอ่ะฮะ 21.50 ตังค์นะ21 บาทนี่แหละนะฮะ1 8 บาท หมุนไปอีกหมุนไปอีก โอ้โหเสียวหูโอ้โห ขนลุก นะ เหลืออีกรอบหนึ่งในการหมุนไป ไป อ้าวได้7ว่ะโพะโพะโพะนะฮะ หมุนไปเลยบิ๊กวินนะฮะ ไปอย่างรวดเร็วนะครับ343 บาทครับผมมาสรุปกันนะครับว่า ฟรีครั้งนี้นะครับผมได้ทั้งหมด 2,612 บาทเลยนะครับ นะครับนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการมา พาเล่นละกันนะครับแนะนำการเล่นของเกม Medusa นี้นะครับจากค่าย PG Slot นะครับใครชอบนะครับการเล่นประเภทนี้นะครับมีภาพเหมือนเราเล่น เหมือนเราดูการ์ตูนไปด้วยเราดูการ์ตูน Medusa ไปด้วยแล้วก็เล่นสล็อตไปด้วยนะครับผมก็แนะนำเกมนี้แหละนะครับค่อนข้างที่จะตื่นเต้นดีนะครับแล้วก็ลุ้นไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็ทั้งได้เงินด้วย <laughs> อันนี้ผมชอบอยู่แล้วนะครับ นะครับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่เอาลิ้นพันกันซะละ <laughs> สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe หรือว่ากดติดตามมาแหละนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ